ตอนนี้เราตามหาใบกะเพรานะครับใบกะเพราใบกะเพรานี่ อยู่ในป่าเลยนะครับ เพื่อเอามาทำ
เลย
เออ นู่นน่ะเต็มเลย
โอ้ย
เราก็จะได้ไปทำลงครัวอ่ะตัดตัดตัดเอาเข่งมา
แดง
ตัดยาวๆตัดยาวๆจะได้เอาใบมันเยอะๆ
ได้ได้
เยอะแยะเลยนะครับนี่มีแต่ใบกะเพราล้วนๆนะครับ เราจะได้ไปทำลงทานนะฮะนี่ใบกะเพรา
ยังไง
พูดเพราะๆค่ะ
หอมด้วยนะครับใบกะเพราป่า
ไม่ก็เข้าป่า เพิ่งมาเก็บสดๆเลย
ไหนบอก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 ท่านผู้ชมนี่ใบกะเพราป่าเยอะแยะเลย
ได้
อ่าเราจะเก็บไปทำอะไรทำกับข้าวเอาไปแจกให้คนป่วย
โควิด
อ่าติดโควิดอ๋อ
อ่ะเดินเข้าไปแม่เข้าไปด้วยเข้าไป
แม่มาตัด
น้อง ลูกลูกจ๋าลูกเดินเข้าไปดิ
ของทาง
ตอนนี้ เก็บสองเข่งนะครับเก็บสองเข่ง ใบกะเพราสวยๆนะครับใบกะเพราปลา นี่ เยอะมากครับเยอะมาก แถวบ้านเลยนะครับนี่บ้านผมอยู่นู้นไกลๆนั่นนั่นนั่นบ้านผม
ขยายเด่นไป
แล้วก็มาเก็บใบกะเพรานี่ฮะ
น่าเห็นอยู่นะเห็นป้ายอยู่นะ
ฮะ
ร้านหมอคุณพร
ร้านหม่ำคุณทรเหรอ
ร้านหม่ำคุณทรใช่เหรอ
อันนี้เขาโอ๊ตมาตัดใบกะเพรานะครับเพื่อจะไปทำกับข้าวให้แจกให้ผู้ป่วยและ
ลูกค้าลูกลูกตัดต่ำๆค่ะลูกตัดให้มันมีกิ่งด้วยไงลูก
บุคลากรในทางการแพทย์นะครับ สวยมากเลยครับใบกะเพราใบกะเพราป่านะครับ จะหอมมากนะครับเป็นยาด้วยนะครับเป็นยา ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ข้าวโอ๊ตด้วยบ๊ายบายนะครับโอ๊ต
โอ๊ตบาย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 ครับ